ร้อนเลย
สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาอีกแล้วนะคะกับเยลเชรุดนะคะ
แล้วสั่งมาผมเพิ่งมาเลยนะ
วันนี้เราก็มากันที่หมายธรรมชาตินะจ๊ะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะคึกคืนนิดนึงนะคะปลากินแต่เช้าเลยนะคะปลาไซส์สวยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนิดนึง นะคะเดี๋ยวนกจะให้ดูกล้องหลัง นี่ค่ะ อันนี้เป็นเพื่อนๆของเรานะคะ เราก็มาตกปลากันนะคะวันนี้นี่
กินนี่ กินนี่ มันไม่ยอม
<laughs> รอชมรอชม เอาจัดมาค่ะ เนี่ยเข้ามาแล้วเร็ว
โอ้โห
มันลุ้นได้อันดับหนึ่งอะดูแล้ว
ไอตอนปลากินไม่เอาอะ
เออตอนปลากินไม่เอาชอบเอาตอนปลาไม่กินอ่ะไม่ใช่
ตอนปลา ตอนยังไม่ เหลือเลย
เอาให้ไวค่ะ สาวได้สาวเอาหน้าวันนี้ กับขั้นร้อยนะคะบุฟเฟ่น้องนิน ร้อยเดียวก็เสียวได้นะจ๊ะ นั่นแหละว่าวกันใหญ่ เอานี่นิ่งเลย คนอยากให้ไลฟ์นิ่งเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่กดดันจะมาจังหวะไหนยังไงยังไงยังไงโอ้ย สั้นสั้นสั้นๆอย่า ถอยไปหาอ้าว
โอ้
พันเรียบร้อย
เกี่ยวเหรอ
นี่ไงไม่ยอมเก็บทุนพันกันแล้วนะจ๊ะ ค่อยๆค่อยๆแกะ
อันนี้น่าจะสักโลกว่า3 โล
นี่สวัสดีค่ะ
ไม่ใหญ่นะแต่ว่า
อันนี้เป็นบึงนะคะ เป็นบึงอยู่แถวบางพีนะคะ
เข้ากระชังส้มเลยนะ
ไหนขอดูไซส์หน่อยค่ะ
ไซส์ใหญ่เข้าตัวนู้นอะ
คืออะไร
มันเยี่ยวแตก จูมันโผล่ด้วย
ไว้เฮ้ยมาดูก่อนพี่ตัก
จูจูจู
อันนี้ไม่ใช่ปลานิลหรือปลาจู
ปลาจู
ปลาจูนะคะอ๋อนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูนยานะคะ เราจะไม่กดดันกันนะคะ
เอางั้นเลยเหรอครับ
สวัสดีทั้ง
วันนี้เพิ่งได้ตัวเดียวเอง
250 user นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากดดันนยานะคะ ว่าจะได้ปลานิลไหมนะคะ
ไอ้ยางานเข้า
เราต้องชนะไอ้ยุ่งให้ได้
ตัวนี้
ตอนนี้
ปลาเกี่ยวปล่อยนะคะ ไม่นับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่เอาอาจารย์บอกทำไม
ปล่อยใส่กระชังเลย
ปล่อย ดูไซส์นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเพิ่งจะเริ่มตกนะคะ ตั้งแต่ประมาณตี 3อ่ะไม่ใช่หยอก
เฮ้ยไม่ใช่
หยอกหยอกหยอกอันนี้ปลาของผมนะ
หยอกหยอก นี่ทำไมพี่กลัวนกจะเอาเหรอ
ไม่ให้เขาจะได้รู้ว่าโอ้ยทำไมตกได้เยอะกันขนาดนี้
นี่ มียอมกันเลยนะคะในจุดๆนี้ อ่ะยังไงคะสองหนุ่มฝั่งนู้น
อาจารย์ผมเงียบเลยอ่ะ อาจารย์เป็นไงบ้างครับ
ปลาบินขึ้นมาเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบึงธรรมชาตินะคะ
เราไม่คุยเยอะเลยนะ
คันละร้อยนะคะ อาจจะแบบไม่ได้ขึ้นแคปชั่นนะคะ นี่อะไรยังไงใครฟิตใครฟิต
นี่ไงนั่นไงอาจารย์เอาแล้ว
ใครฟิตได้ยินแต่เสียง อ๋อ อยู่ทางนู้นค่ะทางนู้น เอาเบ้าใหญ่เลย มันเหมือนมันเป็นอาถรรพ์นะไลฟ์สดทีไรมันก็จะประมาณเนี้ย
ไม่น่า
ไม่
ไม่สนไม่ได้เลยใช่ไหม
ลุงยุ่งโยนเข้าได้ไงอ่ะ
อยู่แถวบางพลีค่ะ
โยนเข้าบ่อเก่งจัง
อยู่บางพลีสมุทรปราการจ้ะคันละ100นะคะ
ผมวัดสองมือแล้ว
ในร้อยเดียวก็เสียวได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูโน่นนะคะ
ดูนะสักเขาต้องวัดกันแบบนี้ดู
โอ้ยเป็นไงเล่า
นี่
ว้าวอีกแล้วนี่ลูกใครก็ไม่รู้โคตรขี้โม้
ตันเอาแล้วแต่ตันเล่นนะซะแล้ว
ขณะนี้เป็นเวลา 7:58 น.นะคะ
แป๊บเดียวจะ8 โมงแล้ว
ใช่
ว้าวแล้วนะครับดูนะครับดูอาจารย์ซันดูอาจารย์ซัน
คันละ 100 บาทค่ะ
ดูนะนะศักดิ์เดี๋ยวอาจารย์ซันโชว์
คันละ100ปลาฟรีนะคะเป็นบ่อเหมานะคะเป็นบึงนะคะหนูจะให้ดูนะ
นะศักดิ์เดี๋ยวอาจารย์ซันโชว์ มีโชว์
เป็นบึงธรรมชาตินะคะ100เดียวนะคะ บึงใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไซส์ปลา
อุ้ย
ขอดูไซส์ปลาหน่อยค่ะ โชว์กล้องหน่อยสวัสดีทั้ง35ท่านนะคะเอ้าวันนี้วันอาทิตย์แปลกทำไมคนดูเยอะปกติวันอาทิตย์นี้คนจะน้อยมาก เพราะว่าออกหมายกัน
ต้องเยอะกว่านะให้ได้
จ้ะ นี่ วันนี้เรามาหาวันนี้เรามาหาปลานะคะ
ปลาเกลือปลาเกลือ
วันนี้เรามาหาปลาเกลือนะคะ
แล้วเรามาแข่งกัน นะศักดิ์เรามาแข่งกันใครเป็น
1 ขอ2ขอได้หมดนะคะหน้าดินก็ได้นะคะ
นะแขกเฮ้ยนะศักดิ์ ผมจะนับ1 ถึง 3แล้วค่อยแข่งกันนะคะแนนคือ10 แต้ม
สวัสดีค่ะ
ผมบอกว่านับก่อน
อยู่ตรงเข้าตรง
โกงอ่ะ
โรงพยาบาลบางนา5ค่ะ
นะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
เนี่ย นะศักดิ์โกงอ่ะ
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววางไว้ดูหนุ่มๆตกปลากันตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ
ตันบอกโกงอย่างเดียวแล้ว งานเข้าแล้วนะตา
ให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่โอ้ย
นะศักดิ์
น่าจะชัวร์นะครับผมเฮ้ยโอ้โห
เอาจริงๆ เอา ว้ายหลุดไปแล้วอ่ะใช้เสียวหลุดมันต้องเสียวหลุดดิไม่ใช่หลุด
น่าจะโดนนะ
แต้มแรกแล้วรู้สึกเกือบได้แล้วแต้มแรก เราชิงกัน1 คะแนนใช่ไหมชิงกัน1 คะแนนใช่ไหม อุ้ยถอยหลังโอ้ ถอยหลังเกิด
เฮ้ยเฮ้ยอันซะแล้ว มันเหมือนอาถรรพ์ยังไงเนาะ
นะอาถรรพ์ไลฟ์สด ไม่หรอกเราตื่นเต้นเราเก่งหรือเปล่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็เหมือนกับแค่แบบมีคนมานั่งคุยอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย สั้นๆป้าหลุดเหรอครับ
มันใช่เหรอ มันไม่ใช่หรอก
ร้อยเดียวก็เสียวได้นะครับ
ศักดิ์ผมได้แต้มนึงแล้วนะ
ดูดิ
แต้มที่2ต้องมา3เอา3
อย่างจริงๆมันต้องติดมาสองตัวเลยตั้งหาก
3 2 1ดูนะยุ่งดูเฮ้ยดูนั้นนะสับโอ้ยสับสนจัง
<laughs> สวัสดีค่ะใครอยู่ใกล้ๆก็ แวะมาตกปลาเล่นด้วยกันนะคะปลานิลนะคะปลานิลแดดเดียวนะคะอุ้ยลงขนาดนั้นยังไงไม่วัดอีกยังไงยังไงโอ้ย
แล้วไม่โดน
มันจนมันจะกินเบ็ดหนูจนจะไปกินเบ็ดน้าศักดิ์แล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่วัดสักที สวัสดีค่ะ อะไรอ่ะ มีปลากระป๋องปลาขับนะปลากระป๋องมีจ้า อะไรคืออะไรคะ โอ้โห
นับไหม
นับหมด
นับหมดนับหมด
ลอยครับลอย
เรามาตกปลาทำปลาเค็มนับหมดทุกตัว
ชื่นแล้ว
เข้าแล้วนะครับ
สดชื่น
ท่านผู้ชม
แม่ฉันต้องได้กินปลานะคะ
ได้ที่สองเหมือนกันก็ลง
วันนี้เราจะตกปลากันแบบสบายใจมากนะคะเพราะว่ามีคนต้องการปลาที่เราตกนะคะวันนี้ <laughs> ปกติมาตกปลาไม่มีใครเอานะคะก็จะแบบน้อยๆนิดนึงนะคะ ตกมาได้ครั้งที่แล้วมาตกได้ประมาณ
3 ตัน 5
ร้อยกว่าโลอ๋อนะยุ่งบอก3 ตัน 5นะคะตกมาคือเอากลับไปทอดกินประมาณ20ตัว นี่โอ้โหไฟนี้มันสุดยอดเลยครับ
มาแล้วครับ
โอ้โห คันลงสุดเลยเมื่อกี้
เอาสักคันลงหมดเลย
เหมือนจะมีฝนปลอยๆหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ สวัสดีค่ะ ร้อยเดียวก็เสียได้นะคะวันนี้นะคะบ่ออยู่แถวบางพลีสมุทรปราการนะจ๊ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาตกเล่นด้วยกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะเป็นบึงธรรมชาตินะคะค่าคัน100 บาทนะคะเหยื่อปลอมได้นะคะตะกร้อหน้าดินชิงหลิวตะกร้อตะข่ายก็มีคนมาตกกันนะคะได้หมดนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วที่นกมา วันนี้พวกเราก็เลยเอาคันตีเหยื่อปลอมมาด้วยนะคะตีได้คนละ3ไม้เก็บค่ะเอาหลิวลงเหมือนเดิม ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาคันตีเหยื่อปลอมมาทำไม นี่
ต้องสับเลยแล้ว
โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อยครับ
เฮ้ยไงไปแล้วนุ่นวิ่งไปนู่นแล้ว
นี่สวัสดีค่ะน้องซันซันโชว์ปลาหน่อยค่ะ
คางเหลืองครับเป็นไข้ ตัวร้อน
<laughs> ปลาคางเหลืองไหนขอดูไซส์นะครับ
ไปกันแล้วยุ่งบ่อยไงท่านไปกันแล้วยุ่งบ่อยเลย
อันนี้ก็อุ้ยขอโทษครับมาทางนี้มาให้
คำพูดเลยติดแต่ยุ่งไปเลยทีนี้
อันนี้เป็นปลานิลขอโทษค่ะ มานี่มา นี่นะคะปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อย
อุ้ยปลาอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้ไซส์แดดเดียวอุ้ยปลาใหญ่มีพี่แต่แบบมัน เราก็มาลุ้นกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่า
มันเข้ามาแล้วครับพี่น้องผมเข้ามาใกล้อยู่ แต่ยัง คันผมไม่ถึง
นั่นแน่ ในข่าวว่ามีสปิว
สปิวไม่ไหวอะ
ลองไปกี่ทีเมื่อกี้สปิว
สองที
สองที
ไม่เอาเลย
เหยื่อปลอม ตีคนละ3ทีสปิวตีอยู่2ทีนะคะเสร็จแล้วก็กลับมาสู่หลิวนะคะ เหมือนเดิมนะคะ
สงสัยจะลืมวิชาไปหมดแล้ว
<laughs> นี่สุดยอดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
เหมือนนั่งแข่งอยู่แถวญี่ปุ่นเลย
<laughs> นี่ อารมณ์แบบจะอบใครว่างๆก็แวะมานะคะ มีช่องให้เสียบเยอะเลยค่ะ เพราะว่าหน้านี้กว้างมากนะคะ ทางทีมงานเราได้ยึดไว้อุ้ยขอดูปลาเจ๊หน่อยเจ๊ตัวใหญ่อ่ะอุ้ยน่ะดูเทียบ
แอบด้วยนะแอบ
ต้องเทียบกับฝ่ามือนะคะ ต้องเทียบกับฝ่ามือนะคะ ถ้าเวลาดู ถ้าเราดูไกลๆบางทีจะดูตัวเล็กนะคะ ต้องเทียบกับฝ่ามือนะคะจะเห็นว่าไซส์สวยเลยนะคะ
ลูกปลาเล่นผมแล้ว
ไม่เอามาดิไอ้ในถังนั้นมีอยู่ถังท้ายรถน่ะลืมอ่ะตัวเอง
เอาอะไรเหรอ อ๋อ อุ้ยขอดูไซส์เลยค่ะสองหนุ่มอย่าเพิ่งเก็บ ขอชมหน่อย
เป็นไข้อีกแล้ว
เป็นไข้อีกแล้ว
คางเหลือง
พี่ยุ่งขอดู อ๋อยน้ำมูกไหลอ้าวหล่นเลยอ่ะเดี๋ยวดูปลาดูยุ่งก็ได้ นี่นะคะ ไซส์แดดเดียวนะคะ
3-2ครับท่านผู้ชมนะ
อุ้ยนี่แดงมาเลยนะคะ เป็นปลาตัวเมียนะคะ
พี่ยุ่งครับฝากใส่ให้หน่อย
ปลาถ่ายลิปสติกนะคะ นี่สวยงาม สวัสดีค่ะ ใครไม่ได้ไปตกปลาก็นั่งดูไลฟ์สดไปเพลินๆก็ได้นะคะ สวัสดีทั้ง 160 user นะคะ ที่เข้ามารับชม ใครไม่ได้ตกปลาก็ดู พวกเราตกไปเพลินๆก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นบึงธรรมชาตินะคะ ก็ตอนนี้ที่ตกมาก็จะเป็นปลานิลไซส์ แดดเดียวเนาะ แล้วก็เท่าที่เห็นเขาตกมาก็มีคนมาตีเหยื่อปลอมได้ปลาช่อนไซส์โลกว่า ส่วนปลาอื่นๆก็ยังไม่เจอนะคะ ถ้าวันนี้จับพลัดจับผลูขึ้นมาเราได้ปลาไซส์ใหญ่ๆ มีตะเพียน มีปลาแปลกๆนี่ก็สวยงามนะคะ เพราะว่า ในระหว่างที่นั่งตกอยู่เนี่ย เราก็จะเห็นแบบว่ามีปลาขึ้นน้ำแบบวงใหญ่ ๆ เลยนะจ๊ะ
นอกจากปลาที่ไม่ใช่ปลานิลนับ2แต้ม
สวยงามขอบคุณค่ะ
ถ้าปลาใหญ่กว่าเดิมถ้าเกิดปลาใหญ่ดันโลก็3แต้ม
ต้องแบบมายืนตรงนี้ ยืนตรงอื่นมันมืด ย้อนแสง ใช่ ดอกตอนนี้นกต้องมายืนไลฟ์สดให้นะดูอยู่ใน กอธูปฤาษีนะคะ เกิดอะไรขึ้นก็ช่วยดูแลรับผิดชอบนกด้วย
พอมีไฟขึ้นหน่อยมันหลุด
<laughs> เสียวหลุดแต่ไม่ใช่หลุดพี่ศักดิ์ เสียวหลุดแต่ไม่หลุดสิ <laughs> หลุดสองตัวแล้ว
มีไซส์ขึ้นมาหน่อยพัดหลุด
หยุดก่อนเลย
<laughs>
นั่นไงโอ้ยน้อยไป่แล้ว
นี ไซส์สวยไซส์สวย เหยื่อหมดสกิดนะคะสกิดมาปังลำมีเพียบเสียวหลุดมีมาให้นะจ๊ะ ปันปิ้งนะคะปลากินเร็วมากนะคะ
เอามาจาก ที่ไป
อุ้ยโหขนาดนี้
โอ้ย
อ๋อ นี่โหยนี่โหยเจ๊ได้แต่ไซส์สวย
วัดเบาไปเปล่าเดี๋ยวโดน ให้เล่นเบาใช่ไหมไม่ชอบชอบแบบหนัก
ยังไงก็ระวังกลับบ้านปวดแขนกันด้วยนะคะ หลายคนจะมีปัญหามากเวลาตกปลาเสร็จแล้วกลับบ้านก็คือใครจะเป็นคนทำปลา นะคะ <laughs> เวลาตกปลานี่จะแบบสนุกและเมามันมากนะคะ
ไม่มีใครท
ตอนกลับบ้านนี้แบบมีเครียดใครจะทำปลาเนี่ย สนุกค่ะตอนนี้สาวเอาสาวเอาเลยค่ะไม่ต้องไป ที่บุฟเฟ่ที่ไหนนะคะตอนนี้ อะไรนะคะ
ไม่สาวก็เอาครับยุ่งเหรอ
อะไรอีกที
ยุ่งกี่แล้ว
ไม่เลยนะไม่ชาร์จอีกที
ยุ่งบอกไม่ใช่แล้ว
ไม่สาวก็เอา
อ๋อ สวัสดีค่ะ โอ้โหสันบอกโอ้โห เป็นบึงนู่นน่ะดูปลานู่นน่ะเห็นปะน่ะดำๆซ้ายมือ เป็นบึงธรรมชาตินะคะอยู่บางพลีสมุทรปราการนะคะค่าคัน100 บาทปลาฟรีนะคะตกได้ปลาอะไรเอาออกได้หมดเลยค่ะไม่ต้องชั่งนะจ๊ะ ตกได้ทางหน้าดินสปิวชิงหลิวนะคะได้หมดสดชื่นนะจ๊ะ เนี่ยมัน มีคนเก่งไลฟ์สดเนี่ยเห็นไหมตอนไม่ไลฟ์สดนะวัดเอาวัดเอาเนี่ย
ก็ประมาณนั้น
พอไลฟ์สดปุ๊บนิ่งเลยอ่ะผู้ชายใส่เสื้อลายพรางเน่โอ้ยใครว่าผมนิ่งเห็นไหมคือแบบ
แอบนี่
คือแบบทักเขาไม่ได้เลยอ่ะพอทักปุ๊บเขาก็ขอดูไซส์หน่อยค่ะ
หลอน แอบ
ทักปุ๊บเอาปั๊บเลยโอ้อันนี้ยังเล็กยังเล็ก
ยังเล็กครับยังเล็ก
ขอใหญ่กว่านี้ขอแบบไซส์เมื่อกี้ ไซส์
ใส่ปลาป่วย
อุ้ยนายุ่งขอดูไซส์หน่อยค่ะ นายุ่งขอไซส์หน่อยค่ะเอ้ยไม่ใช่นายุ่งขอดูไซส์หน่อยค่ะโอ้สะดุดหญ้าล้มหัวที่หัวตำ สวยงามแดดเดียวค่ะแม่ฉันต้องได้กินปลานะจ๊ะโอ้ยโอ้โห นามิกนะคะนามิกนี่นะว่าวเก่งมากนะคะนามิก เอานิ่งเลยใส่มงใส่หมวก <laughs> สวัสดีอ๋อไม่ใช่ปลาเลี้ยงค่ะอันนี้เป็นปลาธรรมชาติค่ะ นกถามคนดูแลแล้วค่ะเขาบอกว่าไม่ใช่ปลาเลี้ยงค่ะเป็นปลาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะเขาไม่ได้เลี้ยงแล้วก็ไม่ได้เอามาปล่อยนะจ๊ะ
เป็นจากมากเป็นโตมาก
เป็นบึงที่ใหญ่มากนะคะไม่ได้เลี้ยงนะจ๊ะไม่ได้เลี้ยงนะจ๊ะ เขาเปิดให้ตกนะคะอุ้ยใหญ่ อยู่ใกล้พี่ยุ่งไม่ได้เลยกลัว ปลาตบเข้ากกหูนี่อุ้ย ดูไซส์ตึงมือมากเดี๋ยวขอโฟกัสนิดนึงค่ะ เฮ้ยทำไมมัน
มาดูไซส์นะ
ได้แล้วนี่เต็มมืออ่ะ
ปลาพุง
ถอดแล้ว
ไม่นับครับไม่นับครับปลาเกี่ยว
แป๊บนึงแป๊บเดียว ปลาเกี่ยวปล่อยนะคะปล่อยใส่กระชังนก
ไม่นับนะนะสัก3
ใช่
เท่าอยู่นะต้องเกี่ย่วปากด้วยนะ
นี สวยงาม
นะครับ
อ้าว
อ้าวนับหมดไงคุณซัน
นะศักบอกวันนี้ผมมีออเดอร์มานะครับลูกค้าบอกว่าถ้าไซส์นี้จัดมาเลยครับเท่าไหร่เอาหมดนี่
อ้าวสีสัน
สวัสดีค่ะ
ต้องมีสัก
ต้องเอาตู้คอนเทนเนอร์มานะโยม
อุ้ย
ฮัตชิว
อุ้ยวิ่งขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
บอกวิ่งขนาดนี้เลย
ข่มประสันข่มนาตลอด
ไหนปลาโอ้โห ปลาธรรมชาติค่ะก็จะแข็งแรงนิดนึง
ผมมีขนาดคันสั่นเลยนะครับ
ไม่ใช่แล้ว แบบเล่นเวทอ่อนๆหน่อยนะโอ้โห บอกเลยว่ามันมากนะคะ มานี่มานี่
มันเข้าปาก
อยู่เฉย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 
อยู่เฉยๆแค่ทำเอง
อยู่เฉยเดี๋ยวทำเอง
ขอให้ลงกระชัง
มิกบอก อ่ะโอเค เอาตะขอออกก่อน
อันไหน
เอาตะขอออกปลดเบ็ด
จะไป
โอเคจับให้แล้วแน่น
ยังไม่ได้นอนแล้วแต่
อันนี้เข้าปากนะคะแล้วมันไปเกี่ยว
เดี๋ยว
อยู่ใต้คาง
มันไล่ จะตัดเหลือขอเดียวแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ยเบี้ยวจังเวลา
คือเอาเบ็ดโอ๊ย
โยนแบบไม่มีไอเนี่ยไม่มีความ
ระวังระวัง
ตัวต้องเอาเบ็ดออกก่อน
ระวัง มันไปใต้เหงือกไง เดี๋ยวไม่จับเองครับ
ดูนะสักผมเพิ่งลงผมได้
อ่ะครีมใช้ครีมปลดใช้ครีมปลด
หมด
มันไปติดอยู่ตรงเหงือก
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีนานาทั้ง193ท่านนะคะ
ใครอยู่แถวบางพลียังทันนะ
ค่ะท่านใดว่างๆนะคะก็แวะมาตกปลาเล่นด้วยกันนะคะพิกัดอยู่บางพลีนะคะ search เป็นโรงพยาบาลบางนา5ค่ะปากซอยนะคะคันละ100นะคะปลาฟรีนะคะเอาออกได้หมดนะคะ
คันถึงขนาดคันลั่นเลยนะครับ
คันละอุ้ยคันละ100ปลาฟรีโอ้โหวัดเฟียบวัดเฟียบวัดเฟียบยังไงยังไงทางนู้นโอ้โห นศักของเรานะคะนศักบอกว่าเจ๊วันนี้ถ่ายรูปให้ผมหน่อย
ลองคู่ดิ
เจ๊ไปเจ๊จะไลฟ์สดโอ้โหนะคะนศักเรานะคะสุดยอด สวยสวยสวยเนี่ยตัวนี้สวยเนี่ยเขานะอุ้ยพี่ระวังนกกลัวนกกลัวมัน ไหนนะ ตัวนี้สวยตัวนี้สวยมองไม่เห็นอะ นี่โอ้ย ตัวจริงใหญ่แต่พออยู่ในกล้องมันเล็ก เราหามุมไม่ค่อยเก่งนี่
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> สวัสดีค่ะ
มันมีน้ำไหม
น้ำมีครับ
อย่างนี้เลยปลามันเข้าไป
อ๋อนี่ไงกระติกโดราเอมอน
เก็บให้หมด เก็บก่อนไม่เอาก็ปล่อยทีหลัง
สั้นวางคันไปคันนั้นลูก
สันๆอย่าทอยเหยื่อไปหานะศักนะลูกเดี๋ยวมันจะพันกันอีก
สลักนะสัก
นะศักบอกว่าไปรักเวลาอื่นได้ไหม <laughs> นะศักบอกเดี๋ยวขอนะเก็บแต้มก่อน
ดูปาก
สวัสดีค่ะ บึงธรรมชาตินะจ๊ะไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะจ๊ะ คันละ100ปลาฟรีนะคะท่านใดว่างๆก็มาตกนะคะ
อ้าว
location พิมพ์เป็น โรงพยาบาลบางนา5ค่ะปากซอยแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลย
ทุ่นดิมันไม่ยอมลงแสดงว่าปลานิลน้อยเยอะมาก
ใช่ ขออนุญาตวางนิดนึงนะคะขออนุญาต
หรือว่าเหยื่อที่พี่ตักอ่อยไปเมื่อกี้ไป
สวัสดี เตรียมน้ำนิดนึงนะคะ
เป็นลูกศิษย์ตีจมูกหรือเปล่าตีจมูกที่ไปตกที่ไหนน้ำตื้นใช่ไหมไอ้น้ำลึก
แม่น้ำนี่เองแบบ
เขาถมน้ำท่วมอ่ะ
8:14แล้ว
ผมตีก็ถมน้ำท่วมอ่ะ เดี๋ยวตอนไปตกด้วยกันยังเคยเอกเลยบอก ตีถามจริงที่จะตกที่จะออกผมเพื่อระยะ
สวัสดีค่ะ
ผมไม่ได้สิบล้อเลย เจ้าสัวมาเอง เจ้าสัวตีมาเอง
เวลาเขาคันไป ไม่ถึงบางนาหรืออะไรที่ว่าเขาชอบเอาคันแบบ คันหมูพวกอะไรอ่ะ
ครับ
ไว้อยู่นะ
คันหรูของบ้าไอของ BTO ไม่ใช่
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะเสิร์ฟน้ำให้หนุ่มๆก่อนนะจ๊ะ
สายหน้าดินสายอ่าง
ที่ก้น
คัน ตกพวกปลา
สวัสดีค่ะ
ชิวๆตามสไตล์
สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะคะ เดี๋ยว นกยังไม่ได้ตกนะคะเพราะเดี๋ยวนกจะไลฟ์สดให้นะดูก่อนนะยุ่งค่ะ
สันคง ลุงลัง
ไม่กินเนาะ
กินครับ
เดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวผ่านก่อนเดี๋ยวกลับมา อ่ะรับเลย ไม่เดี๋ยวกลับมา
คันที่นายุ่งให้ไปคันนี้น่ะโอ้โหแบบ
สวัสดีค่ะ
คันแรกไง
มีใครได้เยอะใหญ่กว่าผมไหม
ทำไมไหน
นี่
โอ้โห ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง
นั่นแหละโอ้โหแบบ
โอ้
ชอบอ่ะ
นั้นสวยนะ
มันสวยแล้วมันเบาเข้ามือพอดีนะยุ่ง
เอาของที่รถแล้วก็
อ๋อได้ เดี๋ยวปิดไลฟ์สดก่อนนะคะเดี๋ยวไป ส่งน้ำมิกก่อนน้ำมิกจะกลับก่อน
บ่อยๆแกก็เลยไม่ส่งมาเลย
โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะเดี๋ยวตอนเย็นส่งงานให้ดูนะคะฝากติดตามด้วยนะสวัสดีค่ะ
เบาเข้ามือ